คุณผู้ชมครับในเกมไทยลีกนัดที่ผ่านมาที่เราเอาชนะโปลิศเทโรไปได้3-1 เป็นการเดบิวต์การลงสนามเกมแรกของเจ้าโบ๊ทธีรภัทร์ นันทโกวัฒน์นะฮะมิดฟิลด์ดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองซึ่งถูกดึงเข้ามาร่วมทีมในเลกที่2นี่เองนะฮะและก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเดบิวต์โอกาสในการลงสนามเป็นเกมแรกของนักเตะมิดฟิลด์วัย 18 ปีย่าง 19 นะฮะซึ่งก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับที่เจ้าตัวมีชื่อนั่งอยู่ข้างสนามและที่สำคัญก็คือยังได้รับโอกาสในการลงสนามในช่วงท้ายเกมอีกด้วยแหละครับทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยสโมสรเมืองทองมีมิดฟิลด์วัย 18 ปีแล้วก็ 19 ปีวิ่งคู่กันก็คือเจ้าโบ๊ทธีรภัทร์แล้วก็ซีโฟคาคณะนะฮะการลงสนามของเจ้าโบ๊ทเนี่ยก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนของสโมสรเมืองทองนะครับถ้าเกิดมีโอกาสแล้วก็ฟอร์มเข้าตานะฮะสตาฟโค้ชทีมงานก็จะผลักดันแล้วก็ให้โอกาสในการลงสนามอย่างเช่นที่เจ้าโบ๊ทธีรภัทร์ได้เดบิวต์ไปในเกมล่าสุดนั่นเองแหละครับ
ยินดีด้วยนะครับโบ๊ทสำหรับการเดบิวต์สโมสรเมืองทองเป็นครั้งแรก
ครับ
พี่ถามก่อนตอนแรกมีชื่ออยู่ในทีมในเกมลงแข่งขันเนี่ยก็เป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกัน ตอนมีชื่อรู้สึกยังไง
ก็ดีใจแล้วครับแค่มีชื่อก็ดีใจแล้ว
เขาเขียนผิดหรือเปล่าใช่ไหมตอนแรก
ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> เขาน่าจะเขียนผิดชื่อเราผิดอ๋อแต่พอโอไม่ผิดก็ดีใจแล้วเมื่อคืนทำยังไง
ครับ เมื่อคืนเหรอครับ เมื่อคืนก็ชื่อออกมาเมื่อคืนก็ดีใจแล้วครับว่ามีชื่อครับ
ครับ
ก็แบบแอบลุ้นว่าขอมีโอกาสลงสนาม
แอบลุ้นใช่ไหมฮะพอถึงเวลาช่วงครึ่งหลังแล้วอยู่ดีโค้ชเรียกมาโอ้โหยังไงอะ
ก็ดีใจเลยครับมีโอกาสได้ลงไทยลีกครั้งแรก
<laughs> ใช่เป็นคนที่ถือว่าเข้ามาสู่เมืองทองเลก2แป๊บเดียวเองแล้วก็ได้มีโอกาสเดบิวต์ลงเล่นเลย
ครับ
นะครับผมลงไปแล้วเราตั้งใจยังไงบ้าง
ก็ทำให้เต็มที่อะครับได้รับโอกาสแล้ว พยายามเล่นง่าย
ตื่นเต้นไหม
ๆก็มีนิดหน่อยครับนิดเดียว
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาซ้อมอ่ะพี่เคยเห็นอยู่แล้วเราดุดันแล้วเราเล่นกับพวกพี่ๆเขาได้อย่างเนียนตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลงไปมันก็เหมือนเป็นซ้อมเนาะ แล้วพอทีมชนะ3-1แล้วบรรยากาศในทีมเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy กันดีครับได้3แต้มในบ้านก็ดีใจครับ
ครับผม
happy ทุกคน
ตั้งความหวังยังไงต่อไปนี้
ก็ มีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับก็ไม่รู้ว่าโอกาสมันจะวนมาถึงอีกเมื่อไหร่แต่จะตั้งใจฝึกซ้อมให้มันเต็มที่
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนคลับเมืองทองที่อาจจะยังไม่รู้จักเราแต่ว่าหลายคนก็อาจจะเริ่มมาชื่นชอบเราเพราะเวลาพี่ถ่ายรูปจะมีนะคนมาเม้นถามเราเป็นใครอะไรยังไงบ่อยเลย
ครับก็ ฝากติดตามผลงานส่วนตัวด้วยครับก็ถ้ามีโอกาสจะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ติดตามผลงานทีมด้วยครับ
ครับก็ช่วยๆกันช่วยๆประคองพี่ๆตั้งใจและเก็บประสบการณ์จากพี่ๆเขาได้มากที่สุดนะฮะ
ครับ
นะครับผมโอเคดีใจด้วยสำหรับการเดบิวต์เกมแรกครับ
ครับครับขอบคุณครับ